บาดนี้เพิ่นไปเฮ็ดทางเทิงกันนั้น
เออ สะดุ้งค่อยกะขาดนะ เขาก็มาลองอยู่ดิ
เอา โอ้ย โอ้ย วิทย์ระเบิดยัง ยัง ปลาสองผู้
ปลาหัวแข็งพี่น้อง ปลาหัวแข็งกับปลากัง มาน มาน มาน
มาเด้อ มาเด้อแม่
นี่จ้า สวัสดี FC นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินเด้อ มื้อนี้พาลงมากองปลารอบแลงจ้า มา มา ไปยาย ไปย่อโน้ตพบปลาแลนนี่
หากไก่ตาว่าสิกูมื้อนั้นเลย สะดุ้งดอกซื้อมาให้ปลากัง ซื้อแล้วปลากังซื้อรถดองรถบ่ลุกระเบิด ได้มือพัดตายซื้อรถสะตากเลย ทอดกินมื้อเที่ยงแล้วก็มาอันนี้เลย
มาได้แข่งเพิ่นมาดองให้เดียวเห็นเลยได้
เออ ผัดแซ่บเนาะ เอ้ย เว้าก็บ่เคยแกงเฮ้ย
ก็ใส่ผักอีเลิศแน่ โอ้ย
แม่นบ่
บ่ ถ้าแกง เออ
ใส่หน่อไม้ส้มอีตู้แล้วผักอีเลิศแบบนี้บ่
ใส่โลดแซ่บ
เออ
กูก็บ่ออก
เพิ่นมาผัด อยู่หม่องเขาเซ้ยเฮ้ย เราทิ่มน้ำลง ปากก้า ปากก้า ปลาเข็งหนึ่งตัวจ้าพี่น้อง เข็งหนึ่งตัว ปลากดใหญ่พี่น้อง ได้ปลากดใหญ่ สาวญ้อได้ปลากดใหญ่พี่น้อง ได้ปลากดใหญ่หนึ่งตัวพี่น้อง ปลาขาวหนึ่งตัวจ้าพี่น้อง ปลาขาวน้อยหนึ่งตัว พี่น้องบรรยากาศยามแลง พี่น้องนกบินพู <coughs> บรรยากาศยามแลงเลาะหิมห้วยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า มองกองป่า ไม้ใหม่ ฝั่งนั้นก็ตึกได้พี่น้อง ฝั่งนั้นก็ตึกได้ น้องตุ๊กตาเมื่อแล้วจ้า เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นขึ้นฮอดหมอลำ มีบุญกฐินจ้ามื้อนี้ค่ะ มีบุญกฐินวัดคำแคน เพิ่นมีนัดกับหมอลำตอน6 โมงเย็นนะจ๊ะ แต่สาวญ้อยังบ่เมื่อ <coughs> สาวญ้อตึกกล้องป่าก่อนพี่น้องมื้อนี้ หมอลำเอาไว้ทีหลังนะจ๊ะนะพี่น้อง เพิ่นบ่เลิกดอก6 ทุ่มเพิ่นจังเลิกหมอลำค่ะ สาวญ้อสิพาพี่น้องมาเบิ่งครัวไม้ไผ่เด้อจ้ะเด้อ น้องวุฒิเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วนี่ เพิ่นมาเฮ็ดมาแปลงให้ใหม่แล้วจ้ะนี่ ได้ขัวข้ามแล้วจ้า นี่ อันนี้หมายเดิมของสาวญ้อ หมายเดิมนะจ๊ะ นี่ห้างหมอลำสาวญ้อ นี่จ้า ห้างหมอลำสาวญ้อ ตึกบ่ได้จ้ะ น้ำแห้ง น้ำลดลงไปเยอะเลย <coughs> สาวญ้อต้องมาแปลงตรงนี้ออกอีก เพราะว่าขัวเพิ่นเฮ็ดมันยับมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนนะจะขยับไปอีกหน่อยนึง แต่นี่น้องวุฒิเพิ่นทำ เพิ่นเฮ็ดขัวมาฝั่งพี้ หลายโพด ที่จริงทำมาแปลงตึกฝั่งนี้ก็สิได้อยู่ได้นี่เนาะพี่น้อง นี่จ้า ขัวไม้ไผ่ ขัวไม้ไผ่นะจ๊ะ คลาสสิกบ่พี่น้อง วิวสวยๆ ป่าบอนดีดีพี่น้องจ้ะ <coughs> ทุ่งเขียวๆ ข้าวงามๆ <coughs> ไปยกกันต่อเนาะ กองป่า น้ำลด บรรยากาศเย็นๆ เข้าปลายฝนต้นหนาว นี่ พาเดี๋ยวเริ่มลงกล่องปุกล่องป่าพี่น้องจ๋า นะ นี่ วิวเดิมหมายเดิมจ้าพี่น้อง วิวต้นม่วงวิวต้นมะม่วง มุมเดิม นะไปย่อเบิ่งพี่น้อง ได้พอกินจ้ะ ได้พอกินอยู่จ้า อ้าว วันนี้ได้หลายตัวเลยพี่น้อง ปลาขาวจ้าปลาขาว ปลาขาวหนึ่งตัวจ้า ห้อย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  ห้อยหนึ่งตัว เห็นบ่คะ <coughs> ว้าว ไปแล้ว ว้ายไปแล้ว หนึ่งตัว ว้ายดองไปแล้ว ปลาขาวหนึ่งตัวพี่น้อง ปลาขาวสองตัวจ้า ว้าว ไปแล้วพี่น้อง ลอดป้องไปแล้ว สะดุ้งขาด <coughs> มันนี่ได้หลายเลยพี่น้อง หลายตัวเลยแบบ ได้หลายตัวเลยพี่น้อง <coughs> หมานหมานจ้า มันค้ำให้ถึกเด้อพี่น้อง มันค้ำให้ถึกวันนี้ หมานหมานจ้า มันหมานหมาน โอ้ย ดองไปแล้ว ปลาเสื่อมพี่น้อง เสื่อม <coughs> นี่ ปลาเสื่อมหนึ่งตัวจ้าพี่น้อง
ใต้เครื่องล้น
สรุปผลงานยกยอมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็
นี่ มันมันคือเก่าจ้า มันมันคือเก่า นี่ ผลงาน ปิ้งบ่พี่น้อง หรือเซนอะไรกินเนาะมื้อนี้
เฮ้ย จะลงไปน้ำอยู่
ปลาค่อน้อยสองตัว ปลาโหลดด้วยหนึ่งตัว ปลาตองพี่น้อง ได้ปลากดตัวหนึ่ง ถืกลัดแลงพี่น้องเอ๋ย ถืกตอนลัดแลง ตอนกลางเว็นค่ะ บ่อยากได้ปลาพี่น้องเอ๋ย ทอดใจแล้วมื้อนี้ว่าสิบ่ได้ปลานี้ พี่น้องจ๋า มันหมานจ้า มันหมานจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวญ้อหน่อยเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าเด้อ จะไว้เจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า